สวัสดีครับ วันนี้ มาอยู่ที่สตูดิโอแห่งหนึ่งนะครับ ก็ เป็นการมารีวิวเจ้าตัว All New GWM Tank 300 นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็น ตัว All New เลยครับ ที่จะเปิดตัวในวันที่ 28 กันยายนนี้แล้วนะครับ อ้าว เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับ สายแฟนพันธุ์แท้ SUV แนวออฟโรดนะครับ ก็มาดูกันว่าสเปคหน้าตาอาจจะพอรู้คร่าวๆแล้วนะครับ แต่ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับ มาดูกันนะครับแล้วรวมไปถึงออปชั่นด้วยนะครับว่า ตัว แท้ง300 มีอะไรบ้างครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูเจ้าตัวหน้าตาของ แท้ง300 คันนี้ครับ แน่นอนครับสไตล์คอออฟโรดเนี่ย ที่ทาง Great Wall Motor ทำออกมานะครับ ตัวแท้ง300 คันนี้ก็ยังเป็นรูปทรงเหลี่ยมๆอยู่ครับ สไตล์ออฟโรด ผสมประสาน ให้เป็น รูปแบบในเรื่องของ SUV Off-road Premium นะครับมาดูหน้าตาด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ บอกว่าโดดเด่นเลยไม่แพ้รุ่นพี่อย่างตัวแท้ง500 ที่ได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้ ตัว ไฟหน้าเป็นแบบ LED Intelligent นะครับ ก็ถือว่ามีความอัจฉริยะนะครับในเรื่องของการ เปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ และรวมไปถึง การปิดไฟตอนดีเลย์เวลาดับเครื่องครับเพื่อส่องสว่างตอนเวลาเราเข้าบ้านนะครับ มาพร้อมกับ ตัวสปอตไลท์นะครับก็ยังเป็น LED เช่นกันนะครับ ด้านหน้ากันชนตัวนี้ก็ดูความเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมมนนะครับรับกับตัวซุ้มล้อคันนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวในเรื่องของ เซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้า 4 จุดนะครับ ตัวแม็ก มาพร้อมกับ ลาย 6 ก้านนะครับ ขนาดของตัวยาง 265 65 R17 นะครับก็ถือว่า สมส่วนกันนะครับ แล้วก็ มาพร้อมกับยาง Continental นะครับ ตัวนี้ เป็นยาง AT นะครับ Terrain ก็คือมาสไตล์ออฟโรดเลย โอเค ด้านข้างของตัวรถนะครับ ก็จะมีตัว บันไดข้างนะครับ ช่วยในเรื่องของการขึ้นรถ หรือลงรถ สะดวกสบายนะครับโอเค ก็ยังมาพร้อมกับ ซุ้มล้อหลังเช่นกันนะครับ รับกับซุ้มล้อด้านหน้าตัวนี้ มาดูที่ด้านหลัง ไฟท้ายด้านหลังก็ยังเป็น LED เช่นกันนะครับ มาพร้อมกับเจ้าโลโก้นะครับ GWM Tank นะครับพร้อมตัว HEV นะครับ ยางอะไหล่นะครับ ตามสไตล์ แบบออฟโรดนะครับรถ ก็มี ยาง อะไหล่สำรองให้นะครับ พร้อมตัวล็อก ด้านบนหลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะมีแหลกหลังคามาให้ พร้อมซันรูฟเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ครีบปลาฉลามอยู่ ด้านหลังนะครับ กระจกข้างนะครับแหมก็แบบสไตล์ออฟโรดเช่นกันนะครับ มีพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ มีกล้องนะครับ โดยคันนี้ก็น่าจะเป็นตัวกล้อง 360 องศารอบคันนะ แล้วก็มีตัว เตือนนะครับ ตัวนี้ Blind Spot มาดูภายในกันนะครับ เป็นอย่างไร โอเค มี Ambient Light ตรงข้างประตูนะครับ แล้วก็มือจับเปิดปิดเวลาดึงเข้าดึงออกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดนะครับ เบาะนั่งคู่หน้านะครับ เป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะครับ 8 ทิศทางนะครับ ช่วยเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ เวลาที่เราขึ้นไปรถ แล้วกดสตาร์ทนะครับ เบาะก็จะทำการเลื่อนเข้าให้นะครับ ส่วนเวลาที่เราดับเครื่องครับ เบาะก็จะทำการถอยออกให้ช่วยให้ในเรื่องของการขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ภายในห้องโดยสาร มีความหรูหราพรีเมียมนะครับ ไม่แพ้เจ้าตัวรุ่นพี่อย่างแทง500เลยนะครับ ก็จะมีวัสดุก็จะมีตัว หนังนะครับ พร้อม ลาย บอลเงินตัดเข้ามาครับดูความเป็น หรูหราและพรีเมียมนะครับในสไตล์ SUV Off-road นะ เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแล้วก็ต้องบอกว่า ดู หรูหรานะครับมาลองเปิดออนดูนะครับ อ๋อนี่เบาะมันก็จะเลื่อนให้ด้วยนะครับ นี่ก็ เบื้องต้นนะครับหน้าจอ ตัวแดชบอร์ดขนาด 12.3 นิ้วนะครับเช่นเดียวกับจอกลางนะครับจอกลางก็จะเป็นแบบ 12.3 นิ้วเช่นกันนะ ตัวนี้ก็จะ แบบทัชสกรีนนะครับก็ดูเรื่องของ ระบบ Entertainment นะครับ ลำโพง 8 ตัวรองรับ Apple CarPlay Auto Android นะครับเนี่ยครับ ก็สามารถเสียบ วิดีโอ USB เพลงอะไรต่างๆได้นะครับรวมถึงโหมด Off-road เนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้ ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของระบบ Off-road นะเดี๋ยวมาพูดถึงกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็มาดูครับตัวฟังก์ชันการใช้งานอย่างพวก Multi Function บน พวงมาลัยนะครับก็มีมาให้ครบอยู่แล้วแล้วรวมถึงการสั่งงาน ด้วยเสียง อย่าง ตัว Great Wall Motor ตัว H6 นะครับเช่นกันก็คือตัวนี้ก็สามารถ command ด้วยเสียงนะครับ มาถึงตัวด้าน ระบบตัวนี้ก็จะมี ไฟส่องสว่างครับปรับขึ้นสูงต่ำของไฟหน้านะครับสว่างที่จอนะครับ รวมถึงปิดระบบ Traction Control แล้วก็ ระบบเปิดปิด Hill Descent Control นะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นรถ SUV Off-road ที่ให้ออปชันมา ครบครันนะครับ มาดูหน้าจอของโหมด Off-road กันนะครับ มีทั้งโหมดปกติโหมด Off-road นะครับอันนี้ก็จะเป็นบอกตัวเลขของลมยางนะครับ มีทั้งบอก โหมด กับรถในพื้นที่แคบนะครับแหมตัวนี้ก็บอกว่า ระบบนี้เบื้องต้นเนี่ยอย่างเช่นเวลาเราจะเลี้ยวซ้ายในที่แคบนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานเนี่ยปุ๊บระบบเบรกนะครับ จะเบรกล้อหลังซ้ายให้นะครับเพื่อให้ที่เวลาที่เรายูเทิร์นไปทางด้านซ้ายเนี่ย เลี้ยวซ้ายกับรถเนี่ยง่ายขึ้นแคบขึ้นนะครับ วงเลี้ยวจะไม่กว้างเพราะรู้กันดีครับโหมดออฟโรดเนี่ยเวลาเข้าโหมดการขับขี่ไปแล้วเนี่ยวงเลี้ยวมันจะกว้างนะครับเพราะว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย การทำงานเนี่ย เวลาเลี้ยวอะไรต่างๆตีวงเนี่ยกว้างกว้างต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีสถานะหน้าหลักของออฟโรดนะครับ มุมมองนะครับก็จะมีพวกกล้องนะครับ โดดเด่นนะครับตัวนี้บอกเลย เขาบอกว่า มีกล้องใต้ท้องรถนะครับสามารถมองเห็นว่า ground clearance เราเนี่ยไปโดนอะไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ครบจริงๆนะครับในเรื่องของการขับขี่ ออฟโรดพื้นที่แบบพิสดารนะครับ มุมกระดกมุมโค้งมุมเอียงบอกหมดนะครับความสูงนะครับเนี่ยครับการหมุนล้ออะไรต่างๆเขามีบอกให้หมดก็ถือว่า รถญี่ปุ่นยังไม่มีนะครับ ที่เป็นแบบพวกแบบโหมดการขับขี่ออฟโรดก็มีแค่เบื้องต้นนะครับ ที่เหลือก็มีการปรับเบาะปรับไฟครับ ขับรถโหมดเปิดปิด option พวกระบบ เตือนภัยต่างๆตำแหน่งนั่งเบาะนั่ง 1 2 3 สามารถ set up ได้นะครับเผื่อในกรณีคุณผู้ชาย นั่งอีกแบบหนึ่งนะครับตำแหน่งไกลหน่อยคุณผู้หญิงนั่งใกล้หน่อยครับก็สามารถปรับเซต ได้นะครับ มาถึงช่องแอร์แหมก็ต้องบอกว่า ให้ความหรูหรานะครับ ไม่แพ้ รถยุโรปเลยนะครับแหมเห็นไหมครับ ตัว นาฬิกานะครับบ่งบอกถึงความหรูไฮโซนะครับนี้ก็เป็นโหมดขับเคลื่อน เปิดปิด diff lock หน้าหลังนะครับก็สามารถอยู่ในปุ่มตรงนี้เช่นกันนะครับ โอเค แล้วก็มาถึงโหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบเปิดปิดแอร์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเป็นแบบแอร์ auto ได้ทันทีเวลาขึ้นมานะครับ ช่องเสียบชาร์จมีทั้ง USB แล้วก็ Type C ให้เลือกนะครับพร้อมกับช่องเสียบ 12 โวลต์นะครับ Wireless Charge ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นปุ่มหมุนนะครับเลือกโหมดการขับขี่เห็นไหมครับ นี่ครับโหมดขับขี่ปกติ สปอร์ตนะครับ โหมดหิมะ พื้นทราย โคลน ประหยัดนะครับ ก็มีโหมดให้เลือกการขับขี่ถึง 7 โหมดด้วยกันนะครับรวมไปถึง โหมดในเรื่องของ ขับเคลื่อนแบบ all wheel drive แล้วก็ แบบ 4 low นะครับ ทางพิสดารจริงๆที่ต้องใช้ พละกำลังในการขับเคลื่อนนะครับ เบาะแอร์ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตรงนี้ก็มีกล้องรอบคันนะครับตรงนี้ ก็เนี่ยครับปุ่มนี้อย่างที่บอกนะครับ ปุ่มนี้เวลาที่เราอยู่ในโหมดออฟโรดแล้วเนี่ย ต้องการยูเทิร์นกลับรถในทางที่แคบๆนะครับ สามารถกด เพื่อเปิดใช้งานได้นะครับ ตรงนี้เป็นเบรกมือ auto hold brake นะครับ ก็ในเรื่องของ ความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันมีให้ใช้แบบครบครันเลย มาดูที่หัวเกียร์กันนะครับ ดูล้ำนะครับ สมัยในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเป็นแบบชิปมิกแบบไฟฟ้านะครับ เพียงใช้นิ้วโป้งกดนะครับในด้านข้างเป็นแบบอันล็อกนะครับ มาลองนั่ง เบาะแถวที่2นะครับแหมพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ แม้ว่าจะ ย่อส่วนเล็กลงมา จาก แท้ง 500 นะครับ พื้นที่ เฮดรูมก็ยังสูงครับนะครับ แล้วก็พื้นที่นั่ง ขาไม่ติดนะครับ ก็ถือว่ามีพื้นที่กว้าง
สวัสดี สูญเสียพลังงานแบตเตอรี่มากเกินไป
อ้าว
ฉันจะเข้าสู่สถานะการใช้พลังงานต่ำโปรดสตาร์ทรถเพื่อชาร์จใหม่โดยเร็ว
อ้าว แต่ว่า แบตอ่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรา มีการเตือนด้วยเห็นไหมครับ เบาะนั่งแถวที่2สามารถพับแบบ 60-40 นะครับ ได้2รูปแบบนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ลงมาถึงตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งแถวที่2เนี่ย ด้านหลังเขาก็จะมีแอร์เช่นกันนะครับ มาพร้อมที่เสียบ แบบ USB นะครับ สองข้างด้านหลังเลย เพิ่มพื้นที่ชาร์จนะครับ ลำโพง 8 จุดนะครับคันนี้ โอเค มาดู ด้านท้ายของตัวรถนะครับ เพียงแค่กดสวิตช์เบาๆฝาท้ายเปิดแล้วโอเค ครับพื้นที่ด้านหลัง กว้างขวางครับมีโช้คช่วยในเรื่องของ ผ่อนแรงนะครับ คันนี้ พื้นที่ด้าน ท้ายเก็บสัมภาระนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลำโพงหลังด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับ มีช่องเสียบนะที่สำคัญมี ช่อง 220 โวลต์นะครับ เหมาะกับ การแคมปิ้งนะครับ ในเมื่อเป็นรถสไตล์ SUV Off-road แล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกมันก็ต้องครบครันแบบนี้แหละครับ ตัวเปิดฝากระโปรงนะครับ ก็จะอยู่ด้านขวานะครับ โดดเด่นด้วยตัวสีส้มนะครับ มันเนี่ยเปิดปุ๊บ โอเค มาดูเครื่องยนต์ของเจ้าตัว แท้ง300 คันนี้กันครับแม่กระจังหน้าครับ ที่กล้องหน้านะครับ โอเค อ๋อ เบานะครับ มีโช้ค2ตัวนะครับ ช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงครับลดระดับนี้แล้ว โอเค หน้าตาของเครื่องยนต์นะครับทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับสเปคเครื่องยนต์ของเจ้าตัวแท้ง300 คันนี้นะครับก็ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ เทอร์โบแปรผันแบบ VGT นะครับ ให้พละกำลังสูงถึง 214 แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตรนะครับก็เป็นการทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ประสานการทำงานร่วมกันกับ เกียร์ 9 สปีดนะครับสามารถ เปลี่ยนเกียร์นะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการ ขับขี่เนี่ย สามารถใช้ Paddle Shift บนพวงมาลัยได้เช่นกันนะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้กำลังมอเตอร์ สูงสุดถึง 106 แรงม้านะครับแรงบิดของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ 268 นิวตันเมตรนะครับ จุดเด่นของแพลตฟอร์มแท้งนะครับก็ต้องยอมรับว่าการออกแบบเนี่ยของเจ้าตัวรถ แท้งนะครับ สามารถรองรับระบบส่งกำลังได้ถึง 3 รูปแบบนะครับผมก็ต้องบอกว่า เป็นแพลตฟอร์มที่ ไม่เหมือน ใครเลยนะครับก็คือสามารถรองรับได้ทั้งเครื่องยนต์นะครับ ICE นะครับ HEV และก็ PHEV นะครับ รองรับได้ทั้งเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับแล้วก็ 3.0 ลิตรนะ ตัวนี้ก็จะเป็น 2.0 ลิตร ไซส์เนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้ ใหญ่นะครับตอนแรกเนี่ย แท้ง300เนี่ยที่ผมเดานะครับยังไม่เคยเห็นตัวจริงเนี่ยดูจากรูปเนี่ยผมว่าน่าจะพอๆกันกับตัว H6 แต่ พอมาเจอคันจริงก็ต้องบอกว่าโหใหญ่กว่าตัว H6 รุ่นอย่างรุ่นพี่เขานะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่า H6 ก็จะเป็น SUV Premium นะครับส่วนแท้ง300 ก็เป็น SUV Off-road นะครับ Premium นะ ส่วนในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ก็ยังให้มาแบบครบครัน ออปชั่นให้มาแบบ เกิน เขาเรียกว่าเกินตัวรถจริงๆนะครับ มีอะไรบ้าง ระบบพวก การควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัตินะครับ พร้อมการช่วยเข้าโค้งนะครับมีมาให้ก็เหมือน อย่างรุ่นพี่ที่ให้มาเลยนะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติในช่วงความเร็วต่ำนะครับ ระบบช่วยจอด แบบ 3 แบบนะครับ แบบช่องจอดปกตินะครับ แล้วก็ แบบจอด ข้างทางนะครับแล้วก็แบบ ช่องจอดแบบก้างปลานะครับแบบมุมเอียงนะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าให้มาเหมือนกันนะครับ ระบบ ช่วยถอยหลังอัตโนมัตินะครับความเร็วต่ำ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยระบบนี้เขาจะบันทึกเส้นทางเนี่ยที่เรา เข้ามาประมาณ50 เมตรนะครับ อาจจะเป็นเส้นทางที่ตันแล้วเราต้องถอยหลังเนี่ยเราสามารถกดช่วยด้วยได้เช่นกันนะครับ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติบนทาง ตรงและทางแยกนะครับ มาให้มาด้วย ระบบช่วยเตือน เบรกเมื่อเจอรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลังเหมือน เวลาที่คุณลูกค้า ขับเข้าไปจอดในซองในปั๊มนะครับแล้วเราต้องถอยเนี่ยมีระบบเตือนนะครับ ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถยนต์ ขนาดใหญ่หรือพวก รถใหญ่อย่างเช่นรถบรรทุกนะครับจากด้านข้างนะ ระบบควบคุมอยู่ในเลน ระบบช่วยเตือนออกนอกเลนก็ยังมีมาเช่นกันนะครับ ระบบรักษาระยะอยู่ในเลนระบบ ช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนในภาวะฉุกเฉิน ระบบช่วยชะลอความรุนแรงของการเกิดการชนซ้ำครั้งที่2ให้มาด้วยนะครับระบบช่วยลง ทางลาดชันนะครับ ออกตัวบนทางชันนะครับระบบเตือนการเปิดประตู ระบบตรวจความดันลมยางให้มาครบครันนะครับถือว่าออปชั่นพวกนี้ เกินคุ้มแล้วนะแต่จะคุ้มค่าคุ้มราคาไหม อยู่ที่ การเปิดตัว และราคาในวันที่ 28 กันยายนนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสเปคคร่าวๆของเจ้าตัว All New GWM Tank 300 คันนี้ ก็ต้องบอกว่าออปชันเนี่ย คุ้มค่าเกินคุ้มอยู่แล้วนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นพี่ๆที่เขาทำมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jolion H6 นะครับ หรือ Good Cat เนี่ยออปชันมากับราคาเนี่ยโอเคนะครับดีเลย ส่วนราคาของเจ้าตัวแท้ง300 กับ 500 เนี่ยรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับ ซึ่งคร่าวๆของตัวแท้ง300 เนี่ยที่ กูรูทั้งหลายเดากันว่าล้านต้นๆก็ต้องมาดูกันนะครับ เพราะว่า ราคาอย่าง H6 เนี่ยเขาก็อยู่ที่1.2 ล้านนะครับ ซึ่งตัวนี้เปิด 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น Ultra นะครับ รุ่นท็อปก็จะเป็นตัวรุ่น Pro นะครับ มาพร้อมกับสีสีนะครับ ดำขาวเทา แล้วก็สีใหม่ เป็นสีส้มนะครับก็บ่งบอกถึงสไตล์ ออฟโรดนะครับ แน่นอนว่าเจ้าตัวแท้ง300เนี่ยเป็น SUV ออฟโรดเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของ คนที่ชื่นชอบ รถ ในสไตล์ออฟโรดการขับขี่ท่องเที่ยวนะครับ ใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ เสาร์อาทิตย์ท่องเที่ยวอะไรต่างๆเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็สามารถ ลุยได้แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูราคากันนะครับ จะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรรีวิวอะไร แล้วก็ไปทำกิจกรรมอะไรนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณครับ